สวัสดีค่ะ จอยดีคอนแทคค่ะ รักดวงตา MY EYES เพราะเรามองเห็นแทนกันไม่ได้ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะก็จะไขข้อสงสัยค่ะ ระหว่างต้อหินและก็จอประสาทตาเสื่อมนะคะ มีลักษณะคล้ายคลึงและแตกต่างกันอย่างไรนะคะ วันนี้ค่ะจอยก็มาไขข้อสงสัยให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ เนื่องจากว่า 2 ลักษณะจอประสาทตาเสื่อมกับตัวต้อหินเนี่ยค่ะแต่มีความลักษณะที่คล้ายคลึงกันนะคะ หลายท่านอาจจะสับสนนะคะ แต่ทั้งสองต้อเนี่ยอันตรายเหมือนกันทั้งคู่ค่ะ ก็ส่งผลถ้าเกิดปล่อยไว้นานนะคะ ก็ส่งผลทำให้เราสูญเสียการมองเห็นได้ทั้งคู่เลยนะคะจอยพูดในส่วนของต้อหินก่อนนะคะสำหรับต้อหินค่ะ อย่างที่บอกไปต้นคลิปก่อนแล้วนะคะ คลิปก่อนหน้านี้ถ้าใครได้ดูนะคะ ก็จะมีลักษณะต้อหินเนี่ยเราจะมองขอบภาพมันมืดนะคะ ตรงขอบภาพมันจะมืดนะคะ ค่อยๆมืดลงแคบลงแคบลงและที่สุดเราก็สูญเสียการมองนะคะ ส่วนจอประสาทตาเสื่อมนะคะ จอประสาทตาเสื่อมเนี่ยลักษณะคือตรงกลางภาพนะคะ ถ้าเรามองไปแล้วตรงกลางภาพมันดำนะคะ เริ่มมีจุดเริ่มดำนะคะ แต่ขอบภาพเนี่ยกำลังใสชัดปกติ แต่ขอบภาพมันดำนะคะ อันนี้ค่ะเราเป็นในส่วนของจอประสาทตาเสื่อมนะคะ ซึ่งถ้าเมื่อไหร่ที่มันแสดงอาการให้เราเห็นว่าตรงขอบภาพตรงกลางภาพมันไม่ชัดนะคะ มันเบลอมันดำเนี่ยค่ะ อันนี้ถือว่าเราอันนี้จัดว่าเราต้องควรที่จะรีบดูแลนะคะ เร่งด่วนเลยนะคะ อย่าปล่อยไว้นาน ถ้าเมื่อไหร่ที่มันมืดไปแล้วนะคะ ก็คืออย่างที่บอกสองตาเนี่ยสองตาต้อเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นจอประสาทตาเสื่อมแล้วก็ต้อหินนะคะ ก็จะมีผลต่อการมองไม่เห็นทั้งคู่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะนะคะ ทางเลือกง่ายๆค่ะ ก็ดูแลตัวเองตั้งแต่เนิ่นๆนะคะจอยพูดทุกคลิปเลยนะคะ ว่าวิธีการที่ดีที่สุดก็คือการดูแลตัวเองตั้งแต่เนิ่นๆค่ะ อย่าปล่อยไว้เนิ่นนานนะคะ เพราะทุกอย่างนะคะ ถ้าเกิดมันเป็นน้อยๆค่ะ เราสามารถแก้ไขปัญหาได้นะคะ เพราะทุกอย่างแล้วนะคะ ปัญหาใหญ่นะคะที่มันเกิดขึ้นค่ะ ก็เกิดจากสิ่งเล็กๆน้อยๆค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้นะคะ ป้องกันดูแลบำรุงสุขภาพร่างกายดีๆนะคะ ก็จะเขาเรียกว่าย่นลดระยะลด ภาวะที่จะทำให้เกิดจอประสาทตาเสื่อมนะคะ หรือว่าเป็นต้อหินได้ค่ะนะคะ ถ้าเราดูแลตัวเองดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วค่ะนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ หลายท่านที่ดูคลิปนี้เราก็อาจจะเราไปสังเกตตัวเองดูนะคะ ว่าเรากำลังเป็นหรือเปล่านะคะสำหรับต้อหินนะคะ ต้อหินนี่คือตรงกลางภาพชัดนะคะ ขอบภาพไม่ชัด ส่วนจอประสาทตาเสื่อมเนี่ยตรงกลางภาพไม่ชัดนะคะ แล้วแต่ว่าขอบภาพมันชัดดี แต่ทั้งสองอย่างเนี่ยก็จะส่งผลต่อการมองไม่เห็นทั้งคู่นะคะ ก็คือสูญเสียการมองเห็นนั่นเองค่ะ หรือพูดง่ายๆก็คือตาบอดนั่นเองค่ะนะคะ ถ้าปล่อยไว้เนิ่นนานจนอันตรายมากจนเป็นเยอะๆนะคะ อันตรายทั้งคู่เลยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ท่านไหนที่กำลังเป็นอยู่นะคะ ฟังคลิปนี้แล้วเราสังเกตตัวเองดูนะคะ แล้วอย่าปล่อยไว้นะคะจอยก็จะแนะนำค่ะสุดท้ายเลยจอยแนะนำค่ะสำหรับ การดูแลง่ายๆค่ะ ก็คือทานหาวิตามินอาหารเสริมมาบำรุงดวงตาไว้บ้างก็ได้นะคะ เพื่อบำรุงดวงตาของเราให้สุขภาพดีและแข็งแรงไปกับ เราค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วค่ะ รักดวงตา MY EYES นะคะ เพราะเรามองเห็นแทนกันไม่ได้นะคะ คลิปนี้จอยฝากไปด้วยนะคะ ท่านไหนสนใจนะคะ หรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับดวงตานะคะ แสบคันเคืองตาน้ำตาไหลตาพร่ามัวค่ะ ตาแพ้แสงนะคะ วุ้นในตาเสื่อมจอประสาทตาเสื่อมค่ะต้อลมต้อเนื้อต้อหินและต้อกระจกค่ะแนะนำเลยค่ะหรือแม้กระทั่งเบาหวานขึ้นจอตานะคะจอยแนะนำเลยค่ะลองให้ผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้นะคะลองเข้าไปอยู่ในมือคุณนะคะลองเปิดใจดูนะคะให้จอยได้ดูแลสุขภาพดวงตาของทุกคนนะคะเพราะเรามองเห็นแทนกันไม่ได้ค่ะอย่างที่จอยพูดตลอดเลยนะคะถ้าเรามองเห็นแทนกันได้นั่นคือสิ่งที่ดีแต่ถ้าวันนี้เราสูญเสียการมองเห็นแล้วคนอื่นไม่สามารถมองเห็นเราได้นะคะจอยแนะนำเลยค่ะแนะนำเลยสำหรับตัวผลิตภัณฑ์ D Contact นะคะเราดูแลตั้งแต่เนิ่นๆค่ะบำรุงไว้ย่อมดีกว่ารักษาแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะจอยขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ